สี่แยกง้องแง้ง บ้านแม่กึ้ดหลวง ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก หมู่ที่ 1 นะครับผม มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างกั๋นสองร้าน
ครับ กราบสวัสดีครับ วันนี้ปามากิ๋นก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่า เจ้าโบราณ เต๋าโบราณ วันนี้ปามากิ๋นบ่ายๆ ร้านเปิ้นปอจะปิดละ <laughs> จริงๆ แล้วเข้ามาตี้บ้านแม่กึ้ดหลวงเนี่ย เข้ามาสวัดสี่แยกตางนี้นะ เปิ้นฮ้องสี่แยกอะหยังบ่ฮู้นะ สี่แยกก๊ดๆ งงๆ เนี่ย จะมีอยู่สองร้านติดกั๋นนะครับ ก๋วยเตี๋ยว แต่ตี้นี่จะเป๋นตี้โบราณ ตี้ดั้งตี้เดิม สั่งไปละ ลูกชิ้นเนื้อเปื่อย รอสักครู่ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับผม ผ่อถนนหนตาง บ้านเก่าบ้านแก่แม่กึ้ดหลวง เนี่ย มีตู้ก๋วยเตี๋ยวโบราณ ป้าเปิ้นก็จะทำอยู่นี่ แต่เหมาะขนาด อันนี้รอบสองแล้วนะ ตี้มากิ๋นแล้วก็ถ่ายคลิปตวยนี่นะ ผ่อคุณป้าเปิ้นก่ำลังทำอยู่ 40 กว่าปี๋นะครับ ถ้าใผผ่อคลิปตี้แล้วนะ ร้านนี้นะ พุ้นละ สมัยผมเป๋นละอ่อน เป๋นหนุ่มเป๋นสาวนี่บ่จ้อยนะ จ๋ำได้ว่าเฮียนหนังสือนี่ สมัยก่อนนี่ ก๋ายมาเมื่อเป๋นละอ่อน เข้า ป.1 แต่ก่อนเข้าอนุบาลกะ โรงเรียนตี้ข้างวัดหั้นนะครับ มีแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่นะ เฮ้ย มาแล้ว ขอบคุณครับ มาแล้วก็ปรุงเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวโบราณ เต๋าโล่ เต๋าถ่าน มีมานมนาน มาครับ กิ๋นก๋วยเตี๋ยวกั๋นพ่อง ฮ้อนเลย ซอลูกกับหลานพึกกั๋นเนาะ ละอ่อนช่วงนี้เนาะ มันจะแหมจ้ะ สแกนได้ป่ะปะ โอ้ย โอ้ย มันฮ้อนดีแต่ ห่านนี่เติมวันค่ำเลยบ่ปะ บ่ วันค่ำเลยนี่ อยู่ตี้ถ่านกำเนาะ
เขามาขายเขามาเติม คนที่อะไร จะต้องเห็นตลอด
มันจะมีเวลาของมันเนาะ
ทีนี้มันบ่ายแล้ว มันขึ้นคนละ เนี่ย ปิดละ ใส่
เมื่อเจ๊า เมื่อตอนแม่แลง แม่แลงก็บ่ค่อยได้เนาะ
ปิดแล้ว ปิดแล้ว
อ๋อ
บ่าย 2 ปิดแล้ว เผ็ดก็ใจนะ ปิดแล้ว ตั้งแต่ 2 โมงเช้าอะ ก๋วยเตี๋ยวไป สบายนะตอนเนี้ย
คนขายก็ล้าแล้วเนาะ ขายวันค่ำอะ ยังอู้ก่อนเด้อ ก๋วยเตี๋ยวนี่มันล่องคอดีนะ เตาถ่านนี่มันหอมดี มันหอม มันเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของมันนะ ปะกันคลิปหน้าครับผม กราบสวัสดีครับ